DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เมื่อผู้บริโภคยุคใหม่มองบรรจุภัณฑ์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไปติดตามเทรนด์บรรจุภัณฑ์ในปี 2021 จะมีทิศทางอย่างไรบ้าง ร่วมค้นหาโอกาสเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มผ่านบรรจุภัณฑ์ไปด้วยกัน กับดิฉันภัคกมล จีรวัฒนเกษตร นักวิชาการพาณิชย์ปฏิบัติการค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ปีที่แล้วเป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในหลายมิติเลยนะคะ รวมไปถึงอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ด้วย ทั้งยอดขาย E-commerce ที่โตขึ้นทำให้บรรจุภัณฑ์โตขึ้น รวมทั้งพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ก็ส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนวัสดุ และวิธีการผลิตบรรจุภัณฑ์ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งด้วยพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างมากเนี่ยก็ทำให้ผู้บริโภคมองบรรจุภัณฑ์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่บรรจุภัณฑ์กลายเป็นหน้าตาของแบรนด์ที่บ่งบอกว่าแบรนด์นั้นน่าเชื่อถือเพียงใด ใน EP นี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจเทรนด์บรรจุภัณฑ์ในปี 2021 ด้วยกันค่ะ อะไรกำลังได้รับความสนใจ และบรรจุภัณฑ์จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับแบรนด์ได้อย่างไร เรามาเริ่มกันที่เทรนด์แรกค่ะ ซึ่งถ้าหากไม่เอ่ยถึงเนี่ยก็ต้องเรียกว่า out มากๆเลย ก็คือบรรจุภัณฑ์รักโลกค่ะ แน่นอนว่ากระแสทั่วโลกนี้ก็คือทุกคนต่างมุ่งหน้าสู่ความยั่งยืน แล้วก็ผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยว่า การบริโภคที่เพิ่มขึ้นย่อมนำมาซึ่งบรรจุภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นการเลือกบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะกลายเป็นความต้องการของผู้บริโภคหลักเลยในปีนี้ แล้วก็ปีต่อๆไปในอนาคตด้วยนะคะ โดยผลวิจัยจากบริษัท Trivium Packaging รายงานว่า 74% ของผู้บริโภคต่างยินดีจ่ายเงินเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะได้ใช้บรรจุภัณฑ์รักโลก ซึ่งก็นับว่าเป็นกระแสที่ดีนะคะ เพราะว่าบรรจุภัณฑ์รักโลกเนี่ยไม่เพียงแต่จะช่วยลดผลกระทบต่อด้านสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ว่าจะช่วยสร้างความโดดเด่นให้กับบริษัท แล้วก็รวมถึงสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่บริษัทอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าหลายบริษัทเริ่มหันมาใช้บรรจุภัณฑ์จากพลาสติกชีวภาพ หรือวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ด้วย เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างบรรจุภัณฑ์รักโลกที่น่าสนใจก็เช่นไวน์ยี่ห้อ Frugal จากสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษนะคะ ปกติคุณผู้ฟังนึกถึงไวน์เนี่ยก็จะนึกถึงเป็นอยู่ในขวดแก้วทรงสูง แล้วแต่สีนะคะว่าไวน์ขาวหรือว่าไวน์แดง แต่ว่าสำหรับยี่ห้อ Frugal เนี่ยเขาไม่ใช้แก้วค่ะ เขาใช้กระดาษแข็งรีไซเคิล ซึ่งนั่นก็ส่งผลข้อดีในการผลิตของเขาก็คือทำให้ขวดเบาขึ้น ทำให้ประหยัดน้ำมันในการขนส่งมากขึ้น แล้วก็ลดการปล่อยคาร์บอนลงด้วย ช่วยเพิ่มโอกาสในการซื้อได้อีกค่ะ อีกแบรนด์หนึ่งก็คือกาแฟยี่ห้อ Beams Coffee จากฮ่องกง เขาก็ได้ออกแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับกาแฟแคปซูลหรือว่า Coffee Pot ที่ผลิตจากวัสดุชีวภาพจากอ้อยและบีทรูทรวมถึงหมึกพิมพ์ก็ทำมาจากถั่วเหลือง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สามารถย่อยสลายได้ 100% ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 10-12 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ เราไปต่อกันที่เทรนด์ที่ 2 กันเลยค่ะ นั่นก็คือบรรจุภัณฑ์สำหรับ e-commerce ก็ด้วยสถานการณ์โควิด ก็เลยทำให้ธุรกิจ e-commerce เนี่ยเติบโตอย่างมากขึ้นในปีที่แล้ว แล้วก็ยังเติบโตต่อไปในปีนี้ ส่งผลให้บรรจุภัณฑ์สำหรับ e-commerce ก็เติบโตตามไปด้วยค่ะ อย่างไรก็ดีเนี่ย ปัจจุบันผู้บริโภคก็มีมาตรฐานด้าน e-commerce สูงขึ้น ทั้งในแง่ของด้านการจัดส่งสินค้า แล้วก็ความคาดหวัง ด้านประสบการณ์ที่ได้รับ รวมไปถึงกระบวนการส่งสินค้าที่มีประสิทธิภาพ การที่ผู้ประกอบการจะประสบความสำเร็จในตลาด e-commerce ได้เนี่ยก็ต้องพัฒนากันตลอดกระบวนการค่ะ ให้ตรงกับความหวังของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นบรรจุภัณฑ์เนี่ยจึงไม่ได้ทำหน้าที่แค่ป้องกันสินค้าภายในเท่านั้น ยังคงต้องมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้บริโภค เพื่อให้กลับมาซื้อใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งด้วย หนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจมาจากประเทศอินเดียค่ะ แพลตฟอร์ม e-commerce Amazon India ก็ได้ออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ชื่อ Amazon Story Box ซึ่งเป็นกล่องที่ไม่ได้บรรจุเพียงแค่สินค้าเท่านั้น แต่ยังบรรจุเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่นของคู่ค้ากว่า 550,000 คน ที่ขายอยู่บนแพลตฟอร์ม Amazon India ด้วยการพิมพ์รูปวาด Portrait และเรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยลงบนกล่อง ซึ่งด้วยกลยุทธ์บรรจุภัณฑ์ e-commerce นี้เนี่ย นอกจากจะช่วยสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้กับ Amazon แล้วก็จะช่วยสร้างแบรนด์ loyalty ให้กับผู้บริโภคและก็ผู้ค้าด้วยเช่นกันค่ะ มากันถึงเทรนด์ที่ 3 อีกเทรนด์หนึ่งที่ได้รับความนิยมมากเลยสำหรับปีนี้ก็คือบรรจุภัณฑ์ที่มีเรื่องราวหรือ storytelling ผลการวิจัยจากสถาบัน Capgemini Digital Transformation พบว่า 82% ของผู้บริโภคใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจซื้อสินค้าค่ะ และเรื่องราวของแบรนด์ก็เป็นจุดเชื่อมโยง ความรู้สึกให้ผู้บริโภคสนใจในแบรนด์ได้ ปัจจุบันหลายๆบริษัทเนี่ยก็เลยต้องสร้างความรู้สึกผูกพันกับผู้บริโภคผ่านการเล่าเรื่องของแบรนด์ในทุกๆช่องทาง รวมถึงบรรจุภัณฑ์เช่นกันค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคได้เรียนรู้เกี่ยวกับสินค้า และก็ความแตกต่างของแบรนด์ ตัวอย่างการออกแบบบรรจุภัณฑ์แบบมีเรื่องราวเช่นแป้งยี่ห้อ Muyayo Flour จากอิตาลี ที่ใช้ภาพวาด illustration รูปเกษตรกรกำลังผลิตแป้งสาลีบอกเล่าความสำคัญของแป้งสาลีที่ทำอย่างพิถีพิถันจากฝีมือของคนปราศจากเครื่องจักร ทำให้ผู้บริโภคเกิดความประทับใจและผูกพันกับแบรนด์มากยิ่งขึ้น มาถึงเทรนด์ที่ 4 ค่ะ เทรนด์สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะที่มาแรงในปีนี้ก็คือ Smart Packaging ค่ะ หรือว่าบรรจุภัณฑ์อัจฉริยะ ก็สืบเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดนี่แหละค่ะ ผู้บริโภคก็ต่างหลีกเลี่ยงการสัมผัส ดังนั้นการใช้มือถือเป็นเครื่องมือในการทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงจับจ่ายใช้สอย บรรจุภัณฑ์แบบ Smart Packaging เนี่ยจึงเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้แล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้น ซึ่ง Smart Packaging เนี่ยก็คือการนำบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่ ที่เน้นเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้บริโภคด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่มารวมไว้ในปัจจุบันค่ะ ปัจจุบัน Smart Packaging เนี่ยก็ยังเป็นกลยุทธ์ที่แบรนด์ต่างๆนิยมใช้ เพื่อสร้างความผูกพันกับผู้บริโภคให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น โดยเทคโนโลยีที่กำลังได้รับความนิยมเลยก็คือ AR QR Code แล้วก็ NFC Tags หรือว่าฉลากอัจฉริยะค่ะ เพียงแค่ใช้มือถือแท็บหรือว่าสแกนเนี่ยก็สามารถเข้าสู่โลกดิจิทัลได้อย่างง่ายดายการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ที่จับต้องได้ให้กลายเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยก็ทำให้แบรนด์ได้ทำในสิ่งที่บรรจุภัณฑ์เดิมๆไม่สามารถทำได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นการให้บรรจุภัณฑ์เป็นวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวของแบรนด์ หรือว่าตรวจสอบสินค้าว่าเป็นของแท้หรือไม่ หรือแม้กระทั่งการติดตามผลิตภัณฑ์แบบเรียลไทม์ค่ะ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสให้แบรนด์ได้สื่อสารกับผู้บริโภคโดยตรง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราก็ต้องผ่านทางร้านค้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าปัจจุบัน ทางแบรนด์สามารถสร้างความสัมพันธ์ได้เองตั้งแต่ก่อนซื้อและต่อเนื่องไปจนถึงหลังการซื้อสินค้า และสำหรับการส่งออกของไทยเนี่ยโดยเฉพาะผลไม้ของไทยเราก็มีการติด QR code บนบรรจุภัณฑ์แล้วเช่นกันนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้เราได้มาจาก DITP เมืองหนานหนิงประเทศจีน ที่รายงานว่าการส่งออกทุเรียนไทยไปจีนเนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วละเรามีการติด QR code ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบข้อมูลสินค้าย้อนกลับทำให้ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดของสินค้าได้ทันที เพื่อช่วยควบคุมการนำเข้าผลไม้ในจีนให้มีความถูกต้องแม่นยำ แล้วก็นอกเหนือจากเทรนด์ที่กล่าวมา 4 เทรนด์หลักๆขั้นต้นแล้วเนี่ย ก็ขอเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งละกัน มีอีกหนึ่งเทรนด์ที่เราไปพบบนบทความใน LinkedIn โดยคุณโรซานหลิง นั่นก็คือเทรนด์ Carbon Footprint ของบรรจุภัณฑ์ค่ะ ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่า Carbon Footprint คืออะไร อธิบายโดยสั้นๆเลย ก็คือมันคือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่จะถูกปล่อยออกมาจากผลิตภัณฑ์แต่ละหน่วย โดยเจ้าฉลาก Carbon Footprint เนี่ยก็จะช่วยบอกให้ทราบว่า ตลอดชีวิตของผลิตภัณฑ์ที่เราจะซื้อเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เริ่มผลิต จนถึงขั้นกำจัดเป็นขยะเนี่ยจะปล่อยคาร์บอนออกมาเท่าไหร่ ซึ่งก็มีหลายผลิตภัณฑ์ของไทยเราแล้วนะคะ ที่ได้รับแล้วก็ติดฉลากเครื่องหมายนี้บรรจุภัณฑ์เช่นน้ำสับปะรดเข้มข้นจากทิปโก้หรือแม้กระทั่งกระเบื้องเซรามิกโดยบริษัทเซรามิกอุตสาหกรรมไทยหรือว่าคอตโต้ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าแล้วก็ รักสิ่งแวดล้อมไปด้วยพร้อมกันเลยนะคะ ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยมีความสำคัญต่อในโลกการค้ายุคใหม่อย่างมากเลยสำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจพัฒนาบรรจุภัณฑ์โดยเฉพาะบรรจุภัณฑ์รักโลกวันนี้ DITP เรามีโครงการดีๆที่ตอบรับเทรนด์รักโลกในปีนี้นั่นก็คือกิจกรรมส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการจัดการระบบหีบห่อและการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมเนี่ยจะได้โอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่มุ่งไปสู่ความยั่งยืนโดยทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบแล้วก็ด้านการผลิตให้คำแนะนำจนสามารถผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์ต้นแบบไปปรับใช้ได้อีกต่อไปค่ะ สำหรับท่านที่สนใจติดตามกิจกรรมนี้ของกรมนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ditpdesign.com หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมโทร 02 507 8267 หรือ 02 507 8270 ค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องงานออกแบบนวัตกรรมและธุรกิจค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันภัคกมล จิรวัฒนเกษตรสวัสดีค่ะ